สวัสดีทุกคน เช้าวันพฤหัสนะคะ ที่ สิบเอ็ด มีนาคม หิมะตก เป็นหิมะฝนนะคะ หิมะที่แบบชื้นๆนะคะ เนี่ยดู อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณบวกหนึ่งองศาทุกคน ไอตื่นมากับบรรยากาศแบบนี้ โอ้ยไม่อยากไปทำงานเลย ชมดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้นี่นะคะ บานตั้งแต่ปีที่แล้วนะทุกคน ตอนนี้เดือนมีนาคม ดอกกล้วยไม้ยังอยู่ค่ะ ทำไมมันบานได้นานขนาดนี้อะ ไอว่ามันประมาณน่าจะประมาณสี่เดือนแล้วนะ สี่เดือนแล้วอะ ยังบานฉ่ำอยู่เลย อือ โอ้ สวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้ะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะสิบโมงเช้านะ ไอจะทำงานสิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ทุกคนมาดูในครัวว่าไอทำอะไรอยู่นะคะ แล้วไอจะทำ ไอจะ ไอจะไปทันทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ดู ก็เลยจะเก็บคลิปมาฝากนี่แหละค่ะ นี่ อันนี้ไอหมักซี่โครงหมูนะคะ ตอนแรกไอคิดว่าไอจะทำการหมักตั้งแต่เช้า แต่ก็ตื่น ตื่นมาหกโมงเช้านั่นแหละ แต่แบบนอนเล่นนอนดูคลิปวิดีโออยู่นะคะ ก็เลยสายนะคะ ก็คงจะไม่ได้อบนะคะ เดี๋ยวไอจะหมักไว้ทั้งวันเลย เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาจากทำงานถึงจะอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไอต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู มีกระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ หมูติดมันนะ ตุ๋นไปค่ะ ตัวนี้น่าจะได้กินก่อนไปทำงานค่ะทุกคน ดอกทิวลิปของไอนะคะ สรุปแล้วตัวที่เป็นกลีบเดี่ยวนะคะ กลีบเดี่ยวสวยกว่าตัวที่เป็นกลีบซ้อน เพราะกลีบซ้อนเนี่ยคือ กลายเป็นว่าเขาเหี่ยวลงไปเลย สาเหตุเกิดจากอะไรไม่รู้นะคะ แต่ซื้อมาทุกครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้นะคะ อืม นั่นแหละ อยากได้อีกจังเลย เดี๋ยวเรามาดูอากาศข้างนอกกันทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเม็ดฝนกับหิมะตกลงมารวมกันแล้วนะทุกคน อันนี้เห็นไม่ชัดเดี๋ยวเปิดประตูดีกว่า ช่วยเนี่ยค่ะ เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นชื้นๆแฉะๆ เพราะว่าฝนมันปนกับหิมะลงมาทุกคน นี่คือความ เป็นความ เขาเรียกอะไรนะ ความเละเทะนะคะ ไม่ใช่ความสวยงามนะคะ การขับขี่รถก็ลำบาก การเดินก็ลำบาก นะฮะ แต่ความหนาของหิมะเมื่อคืนนี้คงจะลงมาแบบทั้งคืนเลย ไอนอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน ยังไม่ตกมันน่าจะตกหลังเที่ยงคืนนะนะ หิมะน่ะ มันถึงได้หนาขนาดนี้ฮะ เออ ทุกคนดูอากาศแปรปรวนมาก นี่กลางเดือน กลางเดือนมีนาแล้วนะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว ใกล้จะใกล้จะกลางเดือนแล้วเนาะ โอเค ปิดบ้าน เย็นค่ะ ยุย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  แมป มาจากทุกคน อาหารเช้า <laughs> กินอะไรก่อนดี ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม ไข่ต้มสองใบ ตอนแรกไอ้ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปทำงาน แต่คิดว่า ไอจะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งไปกินที่ทำงานดีกว่า เดี๋ยวให้หมูมันนิ่มกว่านี้ก่อน กาแฟร้อนค่ะทุกคน สามวันที่ผ่านมานี้ไอทำงาน ตารางงานค่อนข้างสาย ทำงาน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทำงานเที่ยงอย่างเงี้ย แต่ว่าไอตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ทีนี้พอใกล้จะไปทำงานไอก็จะง่วงนอนนะทุกคน ตอนนี้ไอก็ง่วงนะ ตอนนี้สิบโมงก็ง่วงนอน คือเพราะไอตื่นตั้งแต่เช้า จริงๆไอตื่นมาเพราะว่า ด้วยความเคยชินคือระบบลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันจะต้องเข้าห้องน้ำไง อืม ทีนี้พอพอเราเข้าห้องน้ำไปมันก็นอนต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม กีวี ยังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติดีคือ ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก คือเปรี้ยวนิดๆ ไอซื้อกีวีมา แพ็คหนึ่ง มันอยู่ในแพ็คเนี่ยเราก็ เลือกไม่ได้ ว่ามัน แข็งมันนิ่มอย่างเงี้ยค่ะ นี่ทิ้งไว้สามวันแล้วนะ เพิ่งจะได้กิน อืม แพ็คหนึ่งมีห้าลูก แพ็คหนึ่งมีห้าลูก มันเป็นของออร์แกนิกนะ กีวี ที่ซื้อมา ผลไม้พวกนี้ สวีเดนปลูกไม่ได้ ส้มสวีเดนก็ปลูกไม่ได้ มะนาวสวีเดนก็ปลูกไม่ได้ ไอหมายถึงว่าการปลูกเพื่อทำเป็นเป็นการค้าทำเป็นฟาร์มอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราจะไม่มี พวกผลไม้พวกนี้ที่ที่บอกว่ามาจากสวีเดนจะไม่มีเลย เราจะมีแค่แอปเปิลลูกแพรอะไรพวกนี้ทุกคน อืม นะอ้าวส้มเขียวหวานก็เริ่มจะแห้งแล้วจ้ะ ส้มเขียวหวานนี่ก็ส่งมาจากถ้าไม่สเปนก็ทางอเมริกาใต้อะไรเงี้ยค่ะ อือฮึ เดี๋ยวนะ ยอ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  อากาศมันแห้งค่ะทุกคนมันก็เลยแบบส้มมันก็ มันก็จะมีความแบบ เนื้อมันก็จะแห้งไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละดูแค่ดูแค่ผลไม้ยังยังแห้งเลยนับภาษาอะไรผิวคนเราเนาะ อืม จะได้กินก็ลำบากจริงๆ เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนสวีเดนเนาะเขาก็บอกว่าอย่าไว้ใจอากาศช่วงเดือนมีนาเมษา เดี๋ยวเมษานี่ก็จะบางทีก็จะกลับมาหนาวอีกแล้วก็หิมะลงเยอะอะไรเงี้ย วันนี้ก็ได้เห็นแล้วอ่ะ โอ้ยกินไปก็เรอไป แวบ ชุบ แต่รสชาติอร่อย ถึงจะแกะยาก อืม วันนี้แม่ไอไปหาหมอ ตรวจรอบสามตรวจ ตรวจปัสสาวะตรวจเลือดรอบสาม อ่ะยังไม่ได้โทรหาเลย ชื่นใจ อืม ทุกคนไอชอบกินไข่ขาว <laughs> ไอไม่ชอบกินไข่แดงแต่ไข่แดงมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับผู้หญิงอ่ะ ก็ต้องกินนะเนาะ อืม
กล่องข้าวไอเสร็จแล้วทุกคนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แต่ว่าเป็นเส้นอูด้งนะคะ ก็มีลูกชิ้นมี หมูอ่ามี กระดูกหมูอ่อนแล้วก็มีหมูตุ๋นค่ะทุกคน นี่ปรุงปรุงรสไปเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปทำงานได้ สวัสดีจ้า